สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ ในวิดีโอนี้ ปุ๊กจะแสดงวิธีการโอนเงินครั้งแรกทางแอปให้ดูค่ะ เราสามารถทำเองได้ง่าย ๆ และใช้เวลาไม่กี่นาทีค่ะ กรุณาเตรียมบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตของเรา หรือรายละเอียดธนาคารที่ผูกไว้กับ Bank ID รายละเอียดผู้รับเงินปลายทาง เปิดแอป Transfer Galaxy และลงชื่อเข้าใช้บัญชีของคุณ และคลิกที่ปุ่มผู้รับเงิน Recipients ที่มุมขวาของหน้าจอค่ะ ยังไม่มีชื่อผู้รับเงิน คลิกที่บวก Add New เพื่อเพิ่มชื่อผู้รับเงิน แล้วทำตามขั้นตอนข้างต้น เลือกประเทศผู้รับเงิน ผู้รับเงินเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไร กดปุ่ม Next กรอกข้อมูลตามขั้นตอน แล้วกด Save เลือกชื่อผู้รับเงิน และคลิกที่ปุ่มส่งเงิน Plain พิมพ์จำนวนเงินที่คุณต้องการโอน แล้วกดปุ่ม Next เลือกผู้รับเงิน แล้วกดปุ่ม Next เลือกวิธีการโอนเงิน ซึ่งก็คือเงินฝากธนาคารที่เราจะใช้โอนค่ะ Bank Transfer เช็คความถูกต้อง แล้วกด Continue to Payment เลือกเหตุผลในการโอนเงิน คลิกปุ่ม Next เลือกผ่าน Trustly เลือกธนาคารที่คุณใช้งานอยู่ ล็อกอินเข้าบัญชีธนาคารด้วย Bank ID เงินของคุณกำลังเดินทางไปยังผู้รับเงินค่ะ คุณสามารถตรวจสอบสถานะและรายละเอียดการโอนเงิน โดยคลิกที่ Check Status and Details เพื่อดูรายงานการโอนเงินของคุณค่ะ โดยปกติเงินจะไปถึงผู้รับเงินของคุณภายในไม่กี่วินาที แต่ในบางครั้งอาจใช้เวลานานกว่าปกติเล็กน้อย และผู้รับเงินจะได้รับข้อความเมื่อเงินเข้าบัญชีผู้รับเงินแล้ว